สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Chompu English Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ กันในเรื่องของ present continuous นั่นเองค่ะอ่า present continuous คืออะไรนะคะ ขออนุญาตทบทวน present continuous นะคะก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะที่ผู้พูดกำลังทำอยู่เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในขณะที่ผู้พูดพูดก็ได้ แต่เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่ในช่วงนั้นค่ะ เราก็สามารถใช้ present continuous ได้เหมือนกันค่ะหนึ่งก็คือนะคะดำเนินในขณะที่พูดสองคือดำเนินในช่วงนั้นอ่าทุกคนเก็ตกันใช่ไหมคะ ในขณะที่พูดก็คือกำลังพูดอยู่แล้วก็กำลังกำลังพูดแล้วก็กำลังทำสิ่งนั้นอยู่เลย เช่นอะไรคะ เช่น I'm writing เห็นไหมพี่กำลังพูดพร้อมกับเขียนค่ะ I'm writing and I'm teaching English ค่ะ พี่กำลังสอนภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ นี่คือดำเนินในขณะที่พูดค่ะหนึ่งค่ะสองคืออะไรดำเนินในช่วงนั้นค่ะดำเนินในช่วงนั้นก็เช่นแบบ you know what นะคะ you know what แปลว่าอะไร you know what แปลว่าคุณรู้อะไรปะ you know what ก็คือในช่วงนี้อ่ะ ในช่วงนี้อ่ะฉันกำลังอะไร I'm reading a really good book นะคะ I'm reading I'm reading อ่ะ ขออนุญาตเขียนเขียนตรงไหนดี you know what I'm reading a really good book at the moment ค่ะ อ่า at the moment แปลว่า ณ ขณะนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้หมายความว่าพี่จะต้องอ่านแบบว่า ณ ตอนที่พี่กำลังพูดเลย แต่พี่หมายความว่าช่วงเนี้ยพี่กำลังอ่านหนังสือที่แบบมันดีมากๆเลยอะอยู่เล่มหนึ่ง get ไหมคะทุกคนเนาะ You know what I'm reading a really good book at the moment ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือถูกไหมคะ แต่พี่แค่บอกว่าช่วงนี้นะจ๊ะพี่กำลังอ่านหนังสือ โอเคไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรามาทวนกันดีกว่านะคะว่า present continuous เนี่ย ประธานตัวไหนใช้ is am หรือ are นั่นเองค่ะ เริ่มเลยค่ะ ประธานเอกพจน์ที่ไม่ใช่สรรพนามนะคะ เอกพจน์จะใช้ is ค่ะ แล้วก็พหูพจน์จะใช้ are อ่า อันนี้คือหลักค่ะ ที่ไม่ใช่อะไรนะ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่สรรพนาม แต่สรรพนามจะใช้ตามนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ โปรดจำให้พี่ด้วยนะคะ is ใช้กับ he she it นะคะ am ใช้กับ I ได้ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ are ใช้กับ you we แล้วก็ they อ่า โอเคไหมคะ นี่เลยค่ะ สิ่งที่ต้องจำ จำแค่นี้เลย จำแค่นี้ก็ทำข้อสอบได้แล้วนะคะ เรามาเริ่มดูประโยคตัวอย่างกันก่อนที่เราจะไปเริ่มนะ เขาบอกว่า you're working hard today นะคะ you're working hard today yes I have a lot to do นะคะ เขาบอกว่าอะไร คุณเนี่ยทำงานหนักนะ ช่วงนี้วันนี้นะคะทำงานหนักนะวันนี้เขาบอกว่าใช่แก yes I have a lot to do ค่ะ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำมากมายเลยล่ะ อ่า เห็นไหมคะ You ใช้กับอะไรเอ่ยทุกคน you ใช้กับ are โอเคไหมคะจำแค่นี้พี่ทำข้อสอบได้แน่นอน โอเคไหมโอเคค่ะ มาเรามาเริ่มแปลคำศัพท์ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะคะ get แปลว่าได้ get แปลว่าได้รับอ่าได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ get happen แปลว่าเกิดขึ้น แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนะคะว่าบริบทนั้นมันหมายถึงอะไรเนาะ look แปลว่าดูค่ะ lose แปลว่าสูญเสียค่ะ สูญเสีย แบบ I don't wanna lose you ฉันไม่อยากเสียคุณไป I don't wanna lose you นะคะ I don't want to lose you นะคะ want to น้องๆอาจจะยินพี่พูดว่า want นะ เพราะว่ามันสามารถอะไรคะ มันสามารถรวบคำได้ค่ะอ่า advanced English หนึ่ง อันนี้ฝรั่งเขาจะพูดกันนะ เขาจะไม่พูด want to ให้มันยืดยาวนะ want to เนี่ยจะเอาไว้ใช้กับ writing academic writing นะคะ ไว้ใช้กับการเขียนแบบวิชาการค่ะ academic นะคะ I don't wanna lose you I don't wanna lose you นะคะ แค่นี้เลย want นะเท่ากับ want to ค่ะ I don't wanna lose you okay Are you guys understand? Make sense? Okay, let's continue. Shall we? ไปไปกันต่อพี่ลบนะจ๊ะ Make แปลว่าทำค่ะ Start แปลว่าเริ่ม Stay แปลว่าอยู่ค่ะ Stay with me อยู่กับฉันที่นี่ค่ะ Try แปลว่าลองค่ะอ่ะ work เอาไปแล้วนะ work ทำงาน เห็นไหมจ๊ะไปเริ่มเลยนะน้องๆทุกคน I did it for Christine. Do you know where she is? อ่าเราจะรู้ได้ยังไงคะพี่ ว่า verb มันจะเติมอะไรถูกไหมคะ <coughs> ไอหนักมากนะคะ พี่ป่วยนะคะช่วงนี้ Do you know where she is นะคะ เธอรู้ไหมว่า คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ไหนอะ Where she is. Do you know where she is นะคะ ถ้าเราถามใครสักคนว่า คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ไหน แสดงว่าเราจะต้องมองหาเขาถูกไหมคะ มองหาค่ะคำว่ามองหาสำนวน รู้สึกว่าพี่สอนไปแล้วในคลิปล่าสุดนะคะ Advanced Reading ในเรื่องของ Dolphin ค่ะ มีสำนวน look อยู่ค่ะ look อะไรคะแปลว่ามองหา look for โอเคไหมคะ เฉลยแล้วเรียบร้อยค่ะ look for มองหา look after ดูแล เอ้ยมา look for มองหาคริสตินค่ะ แต่แต่แต่ในที่นี้ จะต้องเปลี่ยนเป็น present continuous ค่ะ น้องๆ ดูประธาน ประธาน I ประธาน I ใช้กับอะไรเอ่ยน้องๆ ใหญ่มาก I ใช้กับ นี่ไม่ได้เน้นเลยนะคะ ไม่ได้บอกเลยนะ I ใช้กับ am I ใช้กับ am ค่ะ I am ย่อได้เป็นอะไรคะ ย่อได้เป็น I'm โอเคไหมคะ I'm แบบนี้นะคะ มาพี่มาสอนย่อด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ย่อค่ะ is นะคะ ถ้าจะย่อก็เป็น apostrophe s ค่ะ อ่า I'm นะคะ I am am ย่อเป็น apostrophe m โอเคไหมคะ แค่นี้เลย ดูตัวหลังน้องๆ ดูตัวหลัง R ตัดตัวหน้าออกย่อเป็น apostrophe re โอเคไหมคะน้องๆ แค่นี้เลย ตัดตัดตัวหน้าค่ะ ตัดตัวหน้าค่ะทำเป็นการย่อตัดตัวหน้า ตัดตัวหน้า ตัดตัวหน้า apostrophe ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่คือการย่อนะ ก็เป็น I'm อะไรคะ I'm for Christine I'm look นะคะเติม ing เป็น looking ค่ะ I'm looking for Christine นะคะ เก่งมากเลยอ่ะ น้องๆ ไปไปกันต่อเลยนะคะ It จุดๆดูประธานกันก่อน อ่า เราค่อยไปอ่านข้างหลัง ดูประธานกันก่อนค่ะ It ใช้กับอะไรน้อง it ใช้กับ is ค่ะ โอเคไหม พี่ใส่ apostrophe s ให้มันรอเลยค่ะ โอเคไหม It's อะไรคะ It's จุดๆ dark นะคะ Shall I turn on the light? Shall I นะคะ shall นี่ใช้ อันนี้จะเป็นรูปแบบประโยคแบบว่า grammar แบบรุ่นเก่าแต่ยังใช้ได้ในเชิงวิชาการและการเขียนนะคะ shall จะใช้กับ สอง ตัวนะคะ shall นี่เท่ากับ will ค่ะ อ่ะ shall เท่ากับ will แต่ถ้าในปัจจุบันน้องๆได้ยินคนพูดว่า will we อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นหลัก grammar ในสมัยก่อน แต่ว่าแบบมันเอาไว้ใช้ในการเขียนวิชาการนะคะ แล้วบางคนก็ยังพูดคำว่า shall อย่างถูกต้องอยู่นะ ที่ถูกต้องจะต้องเป็น shall นะ shall เท่ากับ will ค่ะ แต่ว่า shall จะใช้อยู่แค่ สอง ตัวค่ะ ก็คือใช้กับ I แล้วก็ใช้กับ we โอเคไหมคะ ใช้กับ I และใช้กับ we will นี่จะใช้กับ he she it you they อ่ะ ไม่มี we you they อ่า อันนี้ใช้ใช้ will โอเคไหมคะ shall ใช้แค่ สอง ตัวนะ ใช้กับ I กับใช้กับ we โอเคไหมคะ ไม่ต้องตกใจ Shall I turn on the light นะคะ ฉันเปิดไฟได้ไหมแก turn on อ่าจำเลยค่ะทุกคน จำไปใช้เลย จำไปใช้ได้เลย turn on แปลว่าเปิดไฟนะ เวลาเราจะบอกลูกเรานะคะ หรือว่าใครที่คุณที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วกำลังสอนภาษาอังกฤษลูกๆนะคะ Can you turn on the light, please? อย่างนี้ได้นะ Can you turn on the light ใช้ได้ค่ะ turn on แปลว่าเปิดไฟค่ะ turn on the light เปิดไฟ โอเคไหมจ๊ะ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ It's มีอะไรคะ It's dark นะคะ มันอะไรคะ get พี่บอกว่าได้มาใช่ไหมโอเค happen look อ่ะ look ใช้ไปแล้วตัดค่ะ มันจะมีอีกคำหนึ่งพี่บอกแล้วว่าให้ดูตามบริบทถูกไหมคะ get แปลว่าได้มาก็จริงแต่มันสามารถแปลได้อีกอันนึงค่ะน้องๆ คือแปลว่าเริ่มค่ะคำนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะทุกคนคำว่า getting getting something it's getting cold it's getting dark it's getting hot แปลว่ามันเริ่มค่ะ มันเริ่มค่ะ it's getting something ตามด้วยอะไรคะ adjective ค่ะอ่ามันมันเริ่มเป็นยังไง มันเริ่มจะร้อน มันเริ่มจะหนาว มันเริ่มจะมืดค่ะ It's getting dark นะคะ It's getting dark. Shall I turn on อะไรคะ the light? Shall I turn on the light? โอเคไหมคะ อ่า ทุกคนจำนะคะ It's getting dark แปลว่ามันเริ่มมืดค่ะ ถ้าเราอยากพูดกับเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่หรือลูกๆนะคะ แบบบอกน้องๆได้ เอาไปใช้ได้เลยค่ะประโยคนี้ การเรียนภาษาอังกฤษคือการพูดฝึกพูดฝึกจำเหมือนเวลาเราเรียนภาษาไทยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็พาเราพูดมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะทำให้เราพูดเป็นประโยคได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาแบบมานั่งนึกในหัว เอาไปใช้เลยค่ะ It's getting dark ค่ะ It's getting dark นะคะ มันเริ่มมืดแล้ว ทุกคนเก่งมาก ต่อค่ะ They don't have anywhere to live ค่ะ live อาศัย พวกเขาไม่มีที่สักแห่งเลยนะที่จะอาศัยอยู่ณตอนนี้ค่ะ at the moment นะคะ They จุดๆ until they find somewhere อ่าเขาจะทำอะไรจนกว่าเขาจะเจอสักที่ค่ะ ที่เขาจะอยู่ได้ เขาจะทำอะไรคะคนนี้ตัด get เขาจะเกิดขึ้นไหม เขาจะสูญเสียไหม เขาจะทำไหม เขาจะเริ่มไหม เขาจะอยู่ไหม เขาจะลองไหม หรือเขาจะทำอ๋อทำงานไม่ใช่นะคะ They อะไรคะ เขาจะต้องอะไร ถ้าเขาไม่มีที่ที่อาศัยอยู่อยู่ตอนนี้ เขาจะต้อง อะไรเอ่ย <coughs> อ๋อ with friends ขออภัยค่ะ with friends กับเพื่อน เขาจะต้องอะไรกับเพื่อนก่อน ก่อนที่เขาจะหาที่อยู่ได้ เขาจะต้องอยู่กับเพื่อนก่อนค่ะทุกคน ใช้คำว่า stay ค่ะ อ่า they ใช้กับอะไรจ๊ะ they ใช้กับ ติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมเลื่อนขึ้นไปดู they ใช้กับ are ค่ะ อ่ะ apostrophe r e ให้เลยค่ะ they are อ่านเป็น they are อ่ะ they are staying อ่า they are staying นะคะ with friends until อะไรคะ จนกว่าอะไรคะ จนกว่า until they find somewhere อ่า somewhere ที่จะ live ค่ะ somewhere to live โอเคไหมคะ เก่งมากค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ Things are so not so good at work ค่ะ สิ่งต่างๆ things are not so good at work เรื่องต่างๆในที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้นะคะ แบบสิ่งต่างๆในที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยดีเลย The company จุดๆ money อ่าถ้าเขาบอกว่าเรื่องต่างๆในที่ทำงานช่วงเนี้ยไม่ค่อยดีเลย บริษัทค่ะ company company can I erase this? Delete this one, thank you. The company บริษัทเป็นยังไงจ๊ะ อะไร money เอ่ย money เงิน มันต้องยังไงเงิน มันต้องยังไงทำเงินนะคะทำเงินเริ่มเงิน ลองเงินเกิดเงินหรือสูญเสียเงินคะ ติ๊กตอกง่ายมาก ทุกคนสูญเสียค่ะ เนาะเขาบอกว่า things are not good at work not good ค่ะทุกคน not good ไม่ดีเลยจ้า แสดงว่าเป็นยังไง แสดงว่าบริษัทเนี่ยสูญเสียเงินแล้วค่ะกำลังเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยกำลังแบบว่า lose money เลยอ่าบริษัทเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์คะอ่าเริ่มคิดหนักแล้ว ไม่ใช่ he she it I you we they แล้วค่ะพี่ มันคือบริษัทแล้วหนูจะต้องใช้อะไรคะเนี่ย บริษัทกี่บริษัทคะทุกคน ใช้ the นำหน้าได้นะคะ กับทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ แต่ในที่นี้ company นะคะ กี่บริษัทคะ มันใช่ companies แบบนี้หรือเปล่าคะ ใช่ company ส่วนนี้คะ ไม่ใช่ค่ะ แสดงว่าเป็นบริษัทเดียวใช้ is เก่งมาก โอ้ น้องๆ สุดยอดเลย เรามันตัวแม่ตัวมัมเก่งสุดๆนะคะ ใครบอกว่าภาษาอังกฤษยาก ภาษาอังกฤษไม่ยากค่ะ เข้าใจปุ๊บทำได้ปั๊บ ใช้ is ค่ะ The company is losing ค่ะ อ่า lose นะคะ ตัด e ออกเติม ing ค่ะ is losing อะไรคะ money อ่า โอเค is losing money นะคะ เก่งมากค่ะทุกคน ไป ไปกันต่อนะคะ Have you got an umbrella? It to rain อ่า มันอะไรเอ่ย มันอะไรเอ่ย อันนี้เป็นอ่าพหูพจน์นะจ๊ะ company เป็น y เป็น i แล้วเติม es อันนี้เป็นพหูพจน์นะคะพหูพจน์ ส่วนอันนี้เป็นเอกพจน์นะคะ อันนี้เอกพจน์ โอเคไหม Have you got an umbrella? อ่าถ้าเราจะถามใครสักคนว่าคุณมีร่มไหม ใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ Have you got an umbrella? คุณมีร่มหรือเปล่า Have you got an umbrella? นะคะ It to rain มีอะไรบ้าง หนึ่ง เกิดขึ้น สอง make ทำ สาม เริ่ม สี่ ลอง ทุกคนว่าไงคะ Have you got คุณมีร่มปะ มันจะตก มันยังไง ฝนมันเริ่มจากอะไรคะ ฝนมันเริ่มจะตกค่ะ start ถูกไหมคะ It ใช้กับ is ค่ะ it's อะไรคะ it's หรือว่าใช้ it is แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ It's starting to rain เก่งมากค่ะทุกคน It's starting to rain ค่ะ ฝนเริ่มตก โอเคไหมคะ แค่นี้เลยค่ะ หนึ่ง ดูประธาน สอง ดูบริบท หนึ่ง ดูประธาน สอง ดูบริบท นี่คือหลักการทำข้อสอบ ซึ่งทุกคนทำได้นะคะ You จุดๆ a lot of noise ค่ะ หนึ่ง happen สอง make สาม start ใช่เลยดี อุ๊ย start ใช้ไปแล้วค่ะ ตัดออกนะคะ มีเหลือคำว่าเกิดขึ้นทำเสียง เสียง a lot of noise เสียงดังต้องอะไรคะ ต้องลองเสียงดังไหมคะ หรือต้องเกิดเสียงดังไหมคะ คุณกระทำกระทำอันไหนดูดีกว่าคะ คุณเกิดเสียงดังกับคุณทำเสียงดัง อันไหนดูดีกว่าคะ คุณทำเสียงดังค่ะ ดูดีกว่า ดูประธานค่ะ ประธาน you ใช้อะไรเอ่ย you are เก่งมากค่ะ you are หรือ you are แล้วแต่น้องๆจะย่อไม่ย่อนะคะ you are หรือ you are นะคะ อะไรคะ make เติม ing เป็น ถ้ามีลงท้าย e พี่บอกว่าอะไร เหมือนข้อนี้จ้ะ เหมือนอันนี้เลยค่ะ lose ลงท้าย e เห็นไหมคะ ลงท้าย e ตัด e ออกเติม ing this one is the same นะคะ make it's end with n letter e โอเคนะคะ letter e เราก็ทำอะไรได้คะ ตัด e แล้วเติม ing ค่ะ making อ่า เก่งมากนะคะ You're making a lot of noise ค่ะ คุณทำเสียงดังแล้วนะ Can you ไม่ใช่ดังธรรมดา a lot of แปลว่าดังมากค่ะ a lot of คือเสียงดังแบบ a lot เลยอะมากๆค่ะ Can you be quieter? คุณเงียบกว่านี้ได้ไหมคะ มาจากคำว่า quiet ค่ะ แต่นี่คือ quieter อ่า er คือขั้นกว่าค่ะ คุณเงียบช่วยเงียบกว่านี้ได้ไหมคะ นะคะ I จุดๆ To concentrate concentrate คือต้องการอะไรคะ ต้องการที่จะโฟกัสค่ะ concentrate เท่ากับโฟกัสหรือว่ามีสมาธิค่ะ โอเคไหม Concentrate equal focus ค่ะ อ่า โฟกัสนั่นเอง ฉันต้องการที่จะมีสมาธิค่ะ จำได้นะ concentrate เท่ากับ focus ค่ะ Can you be quieter? I อะไรคะ มีอะไร มีเหลือก็คือเกิดขึ้นค่ะ เกิดขึ้นหรือว่าฉันกำลังพยายาม try แปลว่าพยายามลองหรือว่าพยายามได้ค่ะ ฉันกำลังอะไรเอ่ย ใช้อะไรดีที่สุดกำลังพยายามค่ะกำลังพยายามที่จะโฟกัสถูกไหมคะ I ใช้กับอะไรเอ่ย I ใช้กับ am เก่งมากค่ะ am อย่างนี้ได้หรือ I am อย่างนี้ได้ค่ะ โอเคไหม I am trying to อะไรคะกำลังอะไรคะ I am trying to concentrate ค่ะกำลังพยายามทำอะไรสักอย่างคือ trying to do something ค่ะ trying to focus อะไรแบบนี้ได้ โอเคไหมคะ ทุกคนข้อสุดท้ายแล้วไม่ต้องดูแล้วมั้ง เหลืออันเดียวเลยค่ะ เราเติมไปหมดแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ make เติมไปหรือยัง make เติมไปแล้วลืมตัด อ่า เหลือ happen อันเดียวเลย เขาคุยอะไรกันมาดูซิ Why are those people here? ทำไมคนพวกนี้อยู่ตรงนี้อะ Why are all these ด้วยค่ะ all these people here? ทำไมคนเหล่านี้ these เหล่านี้มาอยู่ที่นี่ล่ะ What จุดๆอะไรคะ เกิดอะไรขึ้น What นะคะ อะไรเป็นประธานเอกพจน์ โอเคไหม เป็น what is happening what's happening ได้ค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ เรียบร้อยทุกคน จบแล้วนะคะ อันนี้คือหลักการใช้ continuous กับเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินและเกิดขึ้นในช่วงนั้น ง่ายแค่นี้เลยทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามนะคะ แล้วก็นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วเจอกับพี่ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ อยากให้ทำเรื่องอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย